โอ้ยตากินสี่เหรอ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอนนะจ้ามื้อนี้มาพบกับน้าสอนน้อยคือเก่าค่ะ มื้อนี้น้าสอนสิให้น้าน้อยลาบเทาสู่กินพี่น้อง ลาบเทาเฮา เฮาก็มีเครื่องใส่โบ้ยแต่เครื่องก็แน่นแห้งพี่น้อง แต่เท่านั่นก็หมอบากไงนะคะสิซุ่มแซวกันกินลาบเทาค่ะพี่น้อง เฮ็ดแจกพี่แจกน้อง มันหลายแห้งเขาเอามาขายให้ นี่ก็จะเป็นมะเขือคืนค่ะนี่เฮาซอยแล้วตอนนี้มันก็เป็นหอมหัวกับตะไคร้ซอยเรียบร้อยตอนนี้ก็ หอยหัวหอยเชอรี่พี่น้องตอนนี้เป็นหอมรวมนี่มักถั่ว ถั่วฟักยาวเฮาซอยแล้ว เฮากับป่นค่ะนี่ปลาดุกนี่โลนึงพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นพริกเฮาขัวแล้ว ตัวนี้ก็ตำแล้วพี่น้องสิเฮ็ดสิเฮ็ดป่นปลาใส่พี่น้อง เฮ้ยตัวนี้ก็มาพริกเฮาเองสดๆเลย ปลูกเองแซ่บเอง หน่อยแล้วก็ซอยลิ้นใหม่อยู่พี่น้อง เห็นบ่คะลิ้นใหม่มักลิ้นใหม่หรือลิ้นฝาเฮาค่ะ ครัวก็สิทำงานแล้ว ลาบเทาให้พี่น้องกิน
ปลาลูกตำปน
นี่เนื้อปลาเฮาก็เอาออกแล้ว
โอ้ย
เนื้อปลาดุกพี่น้องมื้อนี้ได้เนื้อปลาดุก
อือจะปนปลากันยังครึ่งโคกเลยพี่น้องเอ้ย
เครื่องแน่นแห้งแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย
มามากินข้าวเที่ยงกัน
ให้พวกครัวเฮ็ดคักอยู่ดอก
ไม่ว่า อืม
เครื่องเฮาแน่นๆทั้งนั้นเลย เบิ่งเครื่องเฮา เท่าเป็นหมอบากไงนึง เฮาก็ล้างทำความสะอาดซอยเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ตอนนั้นก็จะเป็นน้ำต้ม น้ำต้มปลานั่นแหละเฮาสิให้มันห่อนเฮาไว้ทะลวกเท่าเท่านี่เฮาเฮ็ดสุกเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพันเฮาก็สิลวกเท่าน้ำต้มฮ้อนๆนะคะ ลวกสุก เห็นบ่
ใส่จองก่อน
นั่นแหละ อืม มันได้ใส่เหยื่ออยู่พี่น้องน้ำขาวน้ำขุ่นอั่วตัวอยู่ เห็นบ่คะ
เออน้ำขาวนี่แซ่บเข้าขน้ำขาว
เท่าเฮาก็สุก เฮ็ดสุก สาหร่ายสาหร่ายอีสานบ่
อะไรน้ำจืด
น้ำจืดบ่ บ่แม่นสาหร่ายทะเลพี่น้องสาหร่ายน้ำจืด
ขอซื้อมากินแน่นี่ตอนนี้คือคือ ยังก็หนัง หนังปลาดุกอืมมันเป็นขี้เหงื่อได้พี่น้อง
หนังปลา มาบ้านเฮาก็สิมาใส่เครื่องมันเลยบ้านมีหยังแหน่
คนๆเนาะ
อืมอันนั้นแล้วก็สิคนปนมันก่อนตืมกันอีก เฮ้ยคัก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 
อุ้ย
ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ เบิดนะ
คนคนบ่แตกมันก็ เป็นก้อน
อืม เราก็ใส่น้ำพอแต่อันนี้เราจังสิเอาลงเท่า อาหารหาดาวก็บ่ทอพี่น้องเอ้ย อย่ามาวางกันค่ะ
โอ้ปีละเทื่อเด้ออันเท่านี่จังนี้
แม่นยับกันออก
ยาม ยามมันสิมีอยู่เรื่อยๆเด้
อืม ลิ้นใหม่เฮาก็เผาแล้วจีแล้ว แซ่บๆเลยเครื่องแน่นๆเลย
อู้
อืมมา
ถอกลงเลยเด่น
โอ้
โอ้ได้อาบน้ำ
โหเป็นหน่วยตา เอาแซ่บคือเก่า
มันก็ไล่ตัวพี่น้อง
แซ่บแซ่บ พอครัวลงมือเองคนคนปื๊ดพี่น้องเอ้ยหมอเบอร์หยังล่ะนี่
ห่วย รุ่นนี้
สามสิบสี่หรือสามสิบสอง
ธรรมดาเขาก็ใส่ในหูวัดมันนะเบื่อมันคือบ่เห็นโอ้ที่ สามสอง
เออสามสองเบอร์หมอเด้อพี่น้อง
<laughs> มันบอกเลขได้ที
อืม
คันบอก
เบอร์หมอค่ะเบอร์หมอมื้อนี้ลาบเท่าเบอร์สามสองค่ะพี่น้อง
คัน คันบอกเลขเบอร์สามหนึ่งคันบอกเลข โอ้ย
อืมน่าหน่อยมีคำอีกพี่น้องเอ้ยมีคำอีกบื้ยน้ำคุณอัวตัวเลยพี่น้อง
อ้าวโตเนาะ
อ้าย
โอ้ยบอกเลย เอาใส่ยังเขาลงไปใส่
ใส่เลยใส่ทุกอย่างที่มีใส่เครื่อง
ใส่หอมหัวแดงเนาะเนี่ยเนาะบ้าเอ้ยตัวนี้ก็ตัวนี้ตะไคร้
อืม
อืมโอ้โหโห ตัวนี้มะเขือคืน โอ้ยเขือคืนสุกพี่น้อง เฮาบ่เออเฮาเฮาบ่เพิ่งใส่เบิด
ใส่ตามใจชอบด้วยพี่น้องเด้อ
บาดนี้ ใส่หอมก่อน
ตอนนั้นหอมรวม
ต้นถั่วเนาะ
ถั่ว ถั่วซอย ใส่เลยเครื่องเขาแหน่นแห้งพี่น้อง
ต้นหอย
หอย ขึ้นหอนย่ามไปสังกะทานคันเห็นลาบเท่าแล้วสิกินโลด
จุดรอไว้ต้นเดี๋ยว ยังว่าอีกชิ้นนึง
ใส่เบิดโหลดเครื่องมันจังแน่นเครื่องแน่นๆ
น้ำขาวจนพูนเลย เออ มันต้องใส่น้ำปลาแล้วแหละคิด
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ซีมเบิ่งดู เอาเอาบวงเอาช้อน
ซิมบ่
บ่เอาช้อนใหญ่ตักออก อืมโอ้ผุนหัวหอยใหญ่ขนาด ให้พ่อครัวเพิ่นซีมเบิ่งก่อนพี่น้อง
อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายน้าสอนมักใส่ข้าวคั่วเด้อ ลาบแบบบ้านเฮา นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอนเนาะจ้ะมื้อนี้มาพบกับน้าสอนน้อยคือเก่าค่ะพาพี่พาน้องกินลาบเทาบ้างค่ะเนี่ย ลาบเทาสาหร่ายอีสานค่ะ สาหร่ายน้ำจืด กินกับนี่มักลิ้นไหม้พี่น้องนะ มักลิ้นไหม้ลิ้น ฝ่าเผา มาค่ะแซ่บๆนำกันลงมือบัดนี้ เอ้ยสดหอมข้าวคั่วตัวนี้ แซ่บหลาย ค่ะข้าวเหนียวค่ะ เต็มกล่องเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดติดตาม สอนน้อย ชาแนล ค่ะ มักลิ้นใหม่ฮะ เผาแล้วเรียบร้อย กดกระโลงกระลิงเนี่ย อืม คักแฮง น้ำข้นอวดตัวเลย แซ่บ อืมมันเลย เทื่อแรกของปี อืม แบบได้พี่น้องเอ้ยมาเบิดจ่อย ไอ้ทำนี่ละค่ะอิ่มแล้ว น้าสอนกะขอฝากพี่ฝากน้องในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าสอนหน่อยคือเก่าค่ะว่าสิพาพี่พาน้องกินอีหยังแซ่บๆคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้เมนูมักเมนูแซ่บ ส่วนมื้อนี้น้าสอนกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ